สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เออนี่สิว่าซื้อตำปลาเพิ่นครับย้ายอันร้านย้ายตรงข้ามวิทยาลัยนะไอ้มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เนาะ
จ้าร้านส้มตำหน้าหม้อนี่แหละจ้าร้านส้มตำส้มตำหน้าหม้อแซ่บเวอร์นี่แหละค่ะ
อยู่ใกล้ๆตำตำน้ำมั้ บ่มีเบอร์โทรให้ลูกค้าดิยาย
มีอยู่ตัว
บอกท่านผู้ชมแน่
ทางท่านผู้ชมแน่เบอร์โทรเด้อ
<laughs>
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดสามหกเก้า
ครับผมเออ
ค่ะ
นี่แหละ
ค่ะก็ยิ้มไม่ใครแท็กซี่น้ำแท็กซี่น้ำสีน้ำจ้านั่นล่ะเออ
ครับเอ อ ตำปลา
เออ
มาซื้อตำปลาเขาวันนี้คิดอยากตำปลาเพราะมันจังซั่นสิเด้ต้องคิดอยากคักจังสิมาซื้อเลยครับ <laughs> เออ เอา มื้อนี้ มื้อนี้มามาผู้เดียวครับมื้อนี้ มาเบิ่งในร้านเพิ่นเพิ่นมีหยังขายเนี่ยครับท่านผู้ชมนี่ครับ กับมีไข่ต้ม
มากับมาเพิ่นหมดแล้วเนาะ
แม่นบ่ยาย
หมดเกลี้ยงเออหมดเกลี้ยงร้านแล้วมิแต่สิเมื่อแล้ว
มีไข่ต้มเออ เออ
จ้า
ครับ โอ้ เออโต โอ้ ครั้งแรกเลยที่เคยซื้อกินร้านเพิ่นเนี่ยครับ เพราะร้านเพิ่นนี่ขายดีอยู่ครับขายดีมากๆเพราะว่าท่านได้เคยมาซื้อจักเที่ย
คือว่าเขามาตักมืออันเขาต้องกองทั้งในนี่ล่ะ
ลองอยู่ยายลองอยู่
ต้องหาอะไรเออเออนั่นล่ะ
อยากเที่ยเออ
มาตักขึ้นมาให้ตักขึ้นมาสวยๆตักขึ้นมา
จ้า
อืม
ให้เพิ่น
อืมครับ นะยายขายราคาเท่าไหร่จักบาทยาย
ห้าสิบค่
บาท
ห้าสิบ
ะ
จ้า
บาทครับท่านผู้ชมครับ
ห้าสิบบาท
ราคาห้าสิบบาท ครับผม ราคาห้าสิบบาทถือว่าบ่แพงครับ ในเมืองครับ ลองลองมาซื้อกินเมืองครับร้านเพิ่น
ตรงข้ามปศุสัตว์นี่ล่ะค่ะร้านส้มตำหาหม้อ
ตรงตรงข้ามตรงข้ามสำนักงานปศุสัตว์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับตรงข้างมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ นี่อ่ะ อืม อ๋ออยู่นี่มันมันนั่งกินนี่นี่บ่ได้บ่
ได้จ้า
ไปนั่งกินนี่นี่เด้อ
มีที่นั่งข้างในค่ะ
อ๋อพี่ต้องนั่งข้างในห้องโอ้ยใกล้ว่าดีว่า
แม่นจ้า
เอาไง กินนี่เด้อ
หึ
กินนี่เด้อ
กินนี่เนาะ
แม่นครับกินนี่
จ้า
ครับ เออ ของขายเพิ่นมีปิ้งไก่ปิ้งหยังอยู่เด้ครับ เนี่ยเพิ่นตำปลาร้านเพิ่น
ตำปลาจ้า
ครับ
ตำปลายั่วๆจ้า
<laughs>
<laughs>
โอ้โห อันนี้เขาเรียกตำปลาหรือตำซั่วตำปลา
ตำปลาจ้ะใส่ทุกอย่างค่ะ
ครับ อ๋อปลาครับ
ใส่ทุกอย่าง
อ่า ครับ เอ้ย นี่ครับของขายร้านเพิ่นครับมีหลายอย่างมาเบิ่งกันครับ ปิ้งไก่ นะครับผม ปิ้งไก่ปิ้งไส้กรอกนะครับผม ปิ้งไก่ปิ้งไส้กรอก อ่าทางพี่จะเป็นปิ้งหมู ปิ้งหมูนะครับท่านผู้ชม ปิ้งหมู นะครับ นี่ครับปิ้งข้างในไก่ ปิ้งปิ้งปีกไก่ ปิ้งไส้กรอกนะครับ อันนี้ปิดไว้กันแมงวันตอมนะทถนอมเพื่อความสะอาดสะอ้านถ้าอันนี้เป็นน้ำยาข้าวปุ้นนี่อาหารบ้านๆครับของแซ่บบ้านเฮาแกงหน่อไม้ครับผม
แกงหน่อไม้ค่ะขนมจีนน้ำยาปลากะทิ
แกงหน่อไม้นี่เป็นไข่ต้ม ครับผม แคบหมูแล้วก็เนาะ
เอาเข่าน้ำบ่จ้า
บ่บ่บ่เขาครับ
จ้ะ
กินเล่นครับเนี่ยน้องเนี่ยครับ ก็เป็นปิ้งปลา ปิ้งปลาเข็งครับปิ้งปลาดุกเพิ่นครับ
โอ้ยมาถ่ายงามคำแล้วงามบ่มีหยังงามแล้วเนาะ
ครับโอ้ยอย่างใหญ่มันมันมันกัดสีงามมีคือเก่าล่ะอันนี้อันนี้กล้วยฉาบครับ กล้วยฉาบเพิ่น เนี่ย
เพิ่นว่ามาถ่ายอันคำโพดของเพิ่นหมดแล้วว่าซั่น งามเจ้าสวยๆงามๆไก่เป็นโตไก่เป็นเซิงโต
เออ ครับ ท่านผู้ชมเนี่ยยามมื้อเช้านี่ของเพิ่นสิครบเด้แม่นบ่ยาย
จ้า
ยามมื้อเช้าครับก็
มันจะเป็นไก่เซิงโต
ครับอันนี้อัน
มีครบอันนี้มันคำแล้วมันก็เลยบ่มีหยัง
อ๋อ บ่ครับ
ค่ะ
อ๋อ ของมันอาจจะอาจจะใกล้ใกล้ใกล้หมดแล้วอาจจะบ่ทันครบถ้ามายามมื้อเช้านี่ของจะเต็มร้านเพิ่นเลยครับของครบอันนี้ต้องขออภัยหลายที่มาถ่ายช่วงบ่ายๆเดี๋ยวเฮาไปกินตำปลากันครับวันนี้ครับ ครับนี่ครับหม่องนั่งเพิ่น <laughs> หม่องนั่งเพิ่น
อันพัดลมกับเปิดอารมณ์เด้อค่ะเด้อน้ำเฮาก็อยู่หั่นล่ะ
ครับบ่ บ่บ่หยังยายผมผมผมเปิดบ่เปิดพัดลมก็ได้ครับ
จ้า เอออะไรอะไรจะไปใกล้แล้วน้ำเนื้อ
ครับน้ำเนื้อมันก็เฮาก็ตักเอานี่ครับน้ำเนื้อครับ
จ้าบริการ
บรรยากาศหน้าร้านเพิ่นสิฮู้จักเองนะครับร้านส้มตำเดี๋ยวนะครับ ร้านส้มตำ
หน้ามอ
หน้า มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ นี่ครับ บรรยากาศหน้าร้านเพิ่นสิประมาณนี้ครับ บรรยากาศหน้าร้านเพิ่นครับติดติดถนน ตรงข้ามสำนักงานปศุสัตว์ครับในจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานปศุสัตว์นะครับ นี่ข้างหน้าที่มือมันชี้ไป สำนักงานปศุสัตว์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ใกล้ๆมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ส้มตำหน้ามอครับซื้อร้านเพิ่นครับนี่ ส้มตำหน้ามอ เห็นป้ายดอกครับ ติดไว้ส้มตำหน้ามอครับ เดี๋ยวเขา ไปกินกันเบิ่งครับ <laughs> กินกันได้ ต้อง
สงกรานต์ก็สิได้ไปค่ายดีเนาะ
ของของนั่นเนี่ย
คนหลายบ่ค่ะ
ท่านเนี่ยไปทะ กาคนหลายไอ้ นี่ครับ ผมก็ท่านเข้าไปอยู่เห็นแวบๆอยู่ว่าสิหลายอยู่หรอกช่วงนี้มาแรง มามามาลองเมือง
บ่ไหวนะหรอกแนวนั้น
ร้านเพิ่น นี่ล่ะครั้งแรกที่เคยมาซื้อกินนี่ คิดว่าผ่านไปผ่านมาว่าจะซื้อเพิ่นตะโดนแล้วครับก็ว่าเพิ่งมาซื้อกินแต่ว่าร้านเพิ่นขายดีนะ ตำปลา อืมเดี๋ยวอีก แน่นอนเลย ฝีมือมากๆ ของขายเป็นหลายเลยในร้านมัน ถึงช่วงสงกรานต์มาเหลือ ช่วงแรงๆก็ไปเล่นสงกรานต์ครับ ยินเมืองกาฬสินธุ์นี่ คนจะหลายช่วงแรงๆล่ะช่วงประมาณหกโมงแลงคนจะหลายอยู่ ห้าโมงหกโมงแลง ใส่ได้อยู่ยาย ใส่ได้อยู่ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ <laughs> ใส่ได้อยู่หรอก ร้านส้มตำเมืองกาฬสินธุ์นี่ มีหลายร้านเนี่ย แต่ว่า ร้าน ตำชะพาถาดกุนำกินก็แซ่บอยู่ร้านหนึ่ง อืมแจ๋วมากๆเลย ข้างนี้นั่งเล่นได้ครับนั่งกินข้างหลังอยู่แหละครับ ตอนนี้หมองก็นั่งกินเนาะ ผมก็มาเที่ยวเล่นสงกรานต์ด้วยกัน ในเมืองกาฬสินธุ์ เออช่วงหกโมงแลงจังเข้าไป ก็จะกลับมาจากชลบุรีก็จะกลับมาจากพัทยาครับแถวชลบุรี <laughs> ไปเที่ยวพัทยา เที่ยวพัทยาฝรั่งก็หลาย ฝรั่งหลายหลาย แถวพัทยากลางแล้วครับ ฝรั่งหลาย ตักน้ำเข้าครับขออนุญาตด้วยมั้ง อยากน้ำ อ๋อว่า กินอันนี้เบิ่งครับ ขนมกล้วยฉาบ ขนมกล้วยฉาบนี่มันจะมีรส รสไอ้หวานรสรสเข้มนะครับ รสบางรสมันใส่เกลือบางรสมันใส่มันเฮ็ดหวานๆก็มีอันนี้แต่ว่าของของผมนี่มันเป็นรสแบบ ใส่อ่าใส่เกลือนะครับ นี่ครับมันเป็นตะกรอบดีนะครับลองมือ อืม กรอบมันนะ จับเลย อืม ขนมกล้วยฉาบ กรอบอยู่นะถุงละเศร้าหาถุงนี้ถุงนี้ยี่สิบห้าบาท นะครับ ถุงยี่สิบห้าบาท กรอบดีกรอบเข้มๆหน่อย แซ่บอยู่ มันดีครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวรับชมนะครับขอบคุณมากๆครับ